เคยเห็นสะพานสาทรบ่ท่านผู้ชม นี่อยู่สาทรนี่ สะพานสาทรจะโด่งดังมากๆ เลยท่านผู้ชม โด่งดังระดับประเทศไทยเลยนี่ท่านผู้ชม สะพานสาทรนี่เขาเจ้าถ่ายหนังหลายเรื่องเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทได้โอกาสพาท่านผู้ชมมาดูสะพานสาทรที่โด่งดังมากๆ เลยท่านผู้ชม โด่งดังจริงๆ ตอนนี้ ดูความสวยความงามของสะพานสาทร สะพานข้ามถนน สะพานข้ามไฟแดงสาทร แยกเอ็นไฟเดอะแอท ไฟแดง ตรงข้างล่างสะพานสาทรนี่ท่านผู้ชม ข้างล่างจะเป็นถนนหนทางไฟแดงเด้อท่านผู้ชม เคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่ นี่คนเดินมา คนเดินมา เขาเจ้าก็เดินไปเดินมาเนาะ เป็นช่วงเวลาเลิกงานเนาะ แต่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เคยเห็นบ่ เคยเห็นไหมครับ สะพานสาทร เอ็นไฟเดอะแอท เขยภูไทบอกว่าสวยงามมากๆ เป็นเอกลักษณ์มากๆ เลย มาดูตรงนี้ก็จะเห็นถนนหนทาง รถไฟ รถวิ่งมาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เปิดไฟสนั่นหวั่นไหวเลยนี่ โอ้โห สะพานสาทรเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห ดูรถก็เยอะมากๆ เคยเห็นบ่นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าไฟแดงเอ็นไฟเดอะแอทเด้อท่านผู้ชมเด้อ น่าจำไม่ผิด เอ็นไฟเดอะแอทเนี่ย ตรงสะพานสาทร ฝนก็จะตกด้วยท่านผู้ชม รถวิ่งมาก็มาจากเซ็นทรัลเวิลด์ท่านผู้ชม นี่มาจากเซ็นทรัลเวิลด์ โอ้โห ไฟแดงใหญ่มากๆ เลยท่านผู้ชมเนี่ย สะพานสาทร เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ โอ้โห จะโด่งดังระดับประเทศไทยเลยท่านผู้ชม ประเทศไทยเพิ่นมีสะพานแบบนี้ จะ โอ้โห เป็นเอกลักษณ์มากๆ เลย เขยภูไทบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆ สุดยอดมากๆ ดูตึกก็สูง สวยงามมากๆ โอ้โห ดูความสวยความงามของสะพานสาทร รถก็วิ่งสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้ ดู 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 รถเยอะมากๆ เลยท่านผู้ชม วันอาทิตย์นะเนี่ย วันอาทิตย์รถยังเยอะมาก ติดมากเลย ประเทศไทยนี่รถเยอะมาก สุดยอดจริงๆ มาดูมุมนี้ก็สวยงามมากๆ มุมนี้ก็เด่นจริงๆ ท่านผู้ชม สะพานสาทรเนี่ย โอ้โห สมกับคำล่ำลือ ที่โด่งดังระดับประเทศไทยท่านผู้ชม ประเทศไทยนี่สะพานหม่องใดตรงไหนก็สู้ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้จะเด่นมาก จะล้ำสมัยมากๆ ทันสมัยมากๆ สุดยอด เขยภูไทตั้งให้เลยว่าตรงนี้เป็นที่หนึ่ง แล้วก็มีรถไฟวิ่งอีกต่างหาก เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่รถไฟวิ่ง โอ้โห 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 รถไฟ รถไฟ ตรงนี้นะจะบอกให้ หนังเขามาถ่ายหลายเรื่องแล้ว สมัยก่อน 10 ปีคืนหลัง เขยภูไทบ่ได้มากรุงเทพฯ บ่ได้มาประเทศไทย เขยภูไทก็ดูในทีวี ก็อยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งกับตาตัวเอง ก็ได้เห็นแล้วท่านผู้ชม รถไฟก็วิ่งเหมือนเดิม โอ้ 10 ปีคืนหลังนี่เห็นแต่ในทีวี แต่ก็ตั้งอกตั้งใจว่าถ้ามากรุงเทพฯ มาอยู่ตรงกลางประเทศไทย ก็จะมาดูมาชม ก็ได้เห็นกับตาแล้วนี่ท่านผู้ชม เมื่อก่อนเห็นแต่ในทีวีเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เขยภูไทเห็นกับตาตัวเองแล้วก็จะสวยงามมากๆ ตรงนี้ทางนี้ก็สวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม โอ้ ทางนี้จะเป็นทางฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ รถไฟวิ่งมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา มาจากไอคอนสยามท่านผู้ชม โอ้โห มาจากสถานีรถไฟฟ้าสาทรท่านผู้ชมนี่ โอ้โห สุดยอดมากๆ โอ้โห เด่นจริงๆ สวยจริงๆ เนี่ย ไฟแดงตรงนี้เขาเอิ้นไฟแดงเอ็นไฟเดอะแอดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ สะพานสาทร ถ้าเป็นสถานีรถไฟนี่ก็เป็นสถานีรถไฟช่องนนทรีเนาะ เขาเรียกสถานีรถไฟช่องนนทรี เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่นี่ สวยงามมากๆ เลย ก็จะเห็นคนเดินอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ คนเดินไปเดินมาเนาะ คนก็เดินไปเดินมาเยอะมากเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทก็จะให้ดูเป็นจุดๆ เป็นมุมๆ เป็นช่วงๆ เด้อท่านผู้ชมนี่ ดู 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 ตรงนี้ก็สวยงามจริงๆ เขยไทยบอกได้เลยว่าสุดยอด สุดยอด เคยเห็นบ่ท่านผู้ชม เคยเห็นบ่ 10 ปีคืนหลังเนี่ย เขยภูไทเคยเห็นแค่ในทีวีเด้อครับ แต่ตอนนี้เขยภูไทเห็นตัวจริงแล้วนี่ เห็นจริงๆ แล้วเนี่ย สวยงามมากๆ ประเทศไทยทำได้ทุกอย่าง สะพานตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ บ่งบอกว่าตรงนี้ตรงใจกลางกรุงเทพมหานครเนาะ ตรงกลางกรุงเทพมหานครเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทขอให้เป็นตรงกลางกรุงเทพมหานคร เลยไปนี่ก็สวนลุมพินี ก็เป็นสีลมท่านผู้ชม สีลม สวนลุมพินี เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ผู้สาวเดินมา ผู้สาวเดินมา ลงบันได โอ้โห โอ้โห มาดูเลยความสวยความงามของสะพานสาทร หลายคน เขยภูไทเชื่อว่าหลายคนบ่เคยเห็น บ่เคยมาเบิ่ง บ่เคยมาดู แต่เขยภูไทก็ได้โอกาสมาดูแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้โห สุดยอดมากๆ ใครเห็นก็บอกว่าสวยงามจริงๆ ข้างบน จะมีบันไดเด้อท่านผู้ชมเด้อ บันไดขั้น ขั้น ขั้น ขั้นขึ้นไปนี่ โอ้โห เขยภูไทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยภูไทจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ